ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี
ชมคะท่านผู้ชมจำเราสองคนได้ไหมคะ
ได้ไหม
ได้ไหมคะ
นี่
จะถ้าจำได้นะคะ วันนี้ เราจะมาทำการเตรียมวัสดุปลูกเมลอนนะคะ ท่านผู้ชมคงเคยเห็นเมลอนแล้วนะคะเป็นลูกกลมๆนะคะเป็นลูกกลมๆหวานอร่อยนะคะเมลอนที่เราปลูกไปนี่2 ครั้งแล้วเราสำเร็จใช่ไหม
ถูก
เราสำเร็จแล้ว2 ครั้ง
ถูก
ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่3ค่ะหลังจากได้ทำความสะอาดโรงเรือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่เมลอนลูกกลม
กลมเหมือนคนปลูกเลยป่ะ
ๆกลมค่ะเอ๊ะกลมกลมแล้วหวานอร่อยนะคะคล้ายๆ นะคะ จะเปิดดูก็กระไรอยู่นะคะแต่
กลมงี้ใช่ไหม
ค่ะ
กลมอย่างนี้เลยใช่ไหม
แบบนี้เลยค่ะแบบนี้นะคะ
กลมกลม
ท่านผู้ชม ชมเลยนะคะว่าเราจะทำการปลูกครั้งนี้เนี่ยจะเพาะเมล็ดนะคะเพาะเมล็ดค่ะ
ไม่ใช่ต้นกล้านะเอาเมล็ดปลูกลงไปเลย
ค่ะ เชิญดูวัสดุอุปกรณ์ของเราได้นะคะว่ามีอะไรบ้าง
ดูเลยดูเลย
ดูเลยเราจะไม่บอกนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ดูอะไรไม่บอกอุ๊บอิบ
เราจะไม่เครียดแล้วนะคะการปลูกเมลอนครั้งนี้ ฮะ จะบอกไปนิดนึงว่า
เอ้ย
มีอะไรบ้างนะคะ
เอ้ย
หนึ่ง
เอ้ย
ขุยมะพร้าว
เอ้ย
ใส่ขุยมะพร้าวลงไป
และอะไรอีก
กาบมะพร้าวสับ และ ดินก้ามปูดินก้ามปูซึ่งจะขาดไม่ได้เลยนะคะทั้ง3อย่างเนี่ยถ้าขาดแล้วไม่ใช่การปลูกเมลอนละค่ะ
ปู เมลอน เนาะ
แล้วไม่ใช่นะคะไม่ใช่
ไม่ใช่เลย
ค่ะ แล้วหลังจากที่เราคลุกเคล้าแล้ว ดูสิคะว่าเรามีอะไรบ้างอ้าวใส่เลยพี่อาร์ต
อะไรเอ่ย
หนึ่งใส่เลยค่ะ
เราใส่ของเราอย่างนี้ เราไม่บอกว่าทำอะไรบ้าง เราไม่บอกเราให้ดูเฉยๆนี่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  เราทำอย่างนี้เราทำอย่างนี้เราทำอย่างนี้ อ้าว
ต่อไปค่ะ ดูนะคะว่าเป็นอะไร เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปพี่แอดค่ะ
เราก็ใช้นี่เลย ลดลงไปเลยค่ะเดี๋ยวมันก็จะซึมเข้าไปเองนะคะ นี่ ใส่อย่างนี้เลย ใส่ลงไปใส่ลงไป
จะบอกให้ก็ได้ค่ะปริมาณน้ำที่ใส่รดราดเนี่ย2 ลิตรค่ะ
อ้าว
นะคะ ประมาณ2 ลิตรนะคะแล้วตากวัสดุให้แห้งนะคะ7 ถึง 10 วัน
10 วัน
อย่าลืมนะคะ7 ถึง
หรือ10
10อย่าลืมนะคะเอาให้แห้งเลยค่ะ
แห้งเลยแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
นี่เห็น
แล้วน้ำเปล่าที่เราใช้รดราดวัสดุเนี่ย เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่า น้ำเปล่าเราผสมอะไรบ้างจริงไหม
จริง
ถังน้ำของเรา200 ลิตรนะคะ ที่ใช้รดราดวัสดุที่เราเตรียมจะเพาะเมล็ด ดูค่ะเชิญค่ะว่ามีอะไรบ้าง เตรียมวัสดุปลูกแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเพาะเมล็ดแล้วค่ะ ดูเอาเองนะคะ เชิญค่ะ
อันนี้พิษมอส
ค่ะ ใส่พิษมอสลงไป ค่ะใส่พิษมอสลงไปแล้วเราก็ หยิบวัสดุ คือเมล็ด นะคะเมล็ดเมลอนของเราซึ่งเราได้ ทำการ บ่มเพาะจนมีรากแล้วนะคะมีรากขึ้นมาแล้วนะคะเห็นหรือยังคะ
ใส่เลยค่ะ
นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ รากนี้จะยาวประมาณ1 เซนติเมตรนะคะ
ใส่ลงไปเลย
ปลูกปลูกปลูกปลู
ปลูกลงไป
กปลูก นะคะปลูกลงไป
แค่นี้
เนี่ยแค่นี้ นะคะ
แล้วเราก็ลดน้ำลงไปเลย
เราจะพยายามลดราดไม่ให้พีทมอสนี่แห้งนะคะเราจะดูตลอดเวลาเสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะหลังจากที่เราได้ นำเมล็ด เพาะอยู่ในถุงแล้วต่อไปจะเป็นการฉีดพ่นนะคะฉีดพ่น น้ำหรือฆ่าเชื้อโรคของเราเนี่ย นะคะ กับวัสดุ นะคะ บ้างนะคะอุปกรณ์ในการพ่นกับการผสมนะคะ
แค่นี้
เราจะ ดิฉันมีความสุขมากเลยเราได้ทำการเพาะพันธุ์เมล็ด ของเมลอนของเรานะคะไม่อยากจะคุยค่ะ เมลอนของดิฉันนะคะหลังจากที่เราได้สำเร็จไป2 ครั้งละ
ใช่
อาหารของเมลอนของเราก็จำเป็นดูนะคะว่า
มีอะไร
มีอะไรนะคะที่ใช้ผสมนะคะ
อะไรเอ่ย
ที่ใช้ผสมอะไรเอ่ยดูเอาเองนะคะ
มีอยู่แค่นี้
นี่แหละค่ะ แล้วเราก็ทำการใส่ลงในถัง นี่ค่ะอุปกรณ์การใส่ของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ชมค่ะ นับเอาเองนะคะ
ว้าว
ตุ้ม แค่นี้เองค่ะ สบายมากนะคะนี่แหละอาหารวิเศษของเมลอนนะคะ พูดแล้วจะหาว่าคุย
สำเร็จมาแล้ว2 รอบ
ค่ะ อาหารของเมลอนนะคะ เมื่อเราผสมเสร็จแล้ว นี่เราจะต้องมีการ
เราก็ต้องมี วัดหน่อยวัดกันหน่อย
แน่วัดกันหน่อยนะคะ
ว่าเป็นยังไง
ว่าเป็นอย่างไรพอดีกับเมลอนหรือไม่นะคะเราจะมีการวัดค่าค่ะ เราก็จะนำน้ำที่เราผสมแล้วเนี่ย วัดค่าเลยนะคะวัดค่าลงไปให้พอดีกับการ
วัดหน่อย
เจริญเติบโตของเมลอนของเรานะคะ เป็นการวัดค่า ทั้ง3ค่าเลยนะคะ1ค่า pH นะคะ2ค่า EC 3ค่าเกลือ
เกลือ
นะคะจะมี3ค่าที่เรา จำเป็นจะต้องดูแลแล้วก็วัดค่าอยู่หลังจากที่เราผสมลงไปแล้วนะคะซึ่งค่าเกลือเนี่ยมันจะไม่เกินประมาณ0.12 ค่า pH จะไม่เกินนะคะหรือต่ำกว่า 6.7 6.8 แล้วค่า EC ค่าปุ๋ยในระหว่างที่เราเพาะปลูกจนเมลอนขึ้นมาแล้วเนี่ยหลังจาก10 วันที่เราเพาะเมล็ดเนี่ย เราก็จะอยู่ในค่าที่ประมาณค่า EC เนี่ย 1.5 ค่ะ แค่นี้เองนะคะ
จบ
จบเลยค่ะ
จบ
เห็นไหมคะพุทรา ที่ดิฉันดูแลอยู่นะคะสองคนเราเนี่ยจะดูแลพุทราง่ายมากค่ะไม่ยากเลยนะคะ
ไม่ยากอย่างที่คิด
เชอะ ไม่ยากอย่างที่คิดแล้วเป็นไงคะผลออกมา
งามไหมคะ ให้เห็นกับตา
ใบ สวยลูกดก
สวย
การดูแลอย่างไรเดี๋ยวคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะลองดูวิธีการดูแลของดิฉันนะคะ
ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา